สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำการเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยซือต้านะคะ NTNU ใครที่เดินทางมานะคะ ให้เลือกลงสถานี เอ็ม อาร์ ที กู่ถิงนะคะ สายสีเขียวเนาะ เปลี่ยนสายสีเขียว แล้วก็เดินออกประตูช่องหมายเลขสามนะคะ หลังจากขึ้นมาแล้วเนาะ เราก็จะเห็นร้านที่ขายน้ำผลไม้ปั่นนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เดินตรงไปเลย อันนี้จะเป็นเส้นทางลัดนะคะ เดินแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงนะคะ เดินตามเส้นถนนตรงไปเลย นี่แล้วเราก็จะเจอนะคะ ประตูเล็กนะคะ นี่เดินเข้ามาเลยนะคะ ด้านข้างจะเป็นสนามเทนนิสนะคะทุกคน พอเดินเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเป็นสนามฟุตบอลเนาะ เราก็เดินตรงมาเลย โอเค เดินตามถนนมาแล้วนะคะ จะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงจนเห็นถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เลี้ยวซ้ายอีกเช่นเคยนะคะ มหาวิทยาลัยซือต้านะคะ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับที่สองของชาติไต้หวันนะคะ เมื่อก่อนใครที่จะเป็นครูต้องมาเรียนที่นี่นะคะ นี่แล้วเราก็จะมาเจอไฟแดงนะคะ แยกใหญ่เนาะ เราต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่เราก็รอรอข้ามถนนนะคะ แล้วก็เดินเข้าประตูรั้วมหาลัยมาเลย อ่ะ เราก็จะเห็นรูปปั้นนะคะ อันนี้เป็นเหล่าซือนะคะ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็จะเห็นป้ายนะคะ Mandarin Training Center นะคะ นี่ Mandarin Training Center นะคะ ตึกก็จะอยู่ข้างๆป้ายเลยนะคะ เราเลือกเรียน ภาษาจีนที่นี่นะคะ มีให้ดูนะคะ มีเพื่อนๆต่างชาติลงเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ มีทุกชนชาติเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะให้ดูนะคะ มีการแสดงจากน้องๆนะคะ เป็นโชว์ชุดพิเศษนะคะ ที่ทางมหาลัยจัดให้นะคะ อันนี้เป็นชุดชนเผ่าเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเผ่าอะไรเราก็ลืมเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากมาเรียนภาษาจีนก็เชิญที่นี่ค่ะ